วันนี้เรามาชมชีวิตของสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารัก ในสวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกนะคะ เริ่มต้นด้วยลูกไก่ขาว อันนี้จะเป็นแม่ของไก่ชนนะคะ นี่ มีลูกอยู่ด้วยกัน นี่นะคะ ลูกกำลังโตโตอย่างรวดเร็วมาก แป๊บเดียว แถมแม่ก็ห่วงมากซะด้วย ทีนี้ดูตัวเล็กๆของไก่ละ ไปดูความน่ารักของเป็ดบ้างดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูคอก คอกเป็ดน้อยกันนะคะ ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยเราเพิ่งดูคลิปไป เดี๋ยวเราต้องผ่านคอกไก่ชนตัวโตก่อนนะคะ อ้าว ทีนี้เราก็มาดูความน่ารักของเป็ดน้อยกัน ดูสิคะ ยังเหลืองอยู่เลยเป็ดออกมาตอนแรกๆเนี่ยมันจะตัวเหลืองน่ารักมาก พ่อมันก็คงจะดำมาค่ะ มันเลยมีดำๆติดมาเยอะนิดหนึ่ง เดี๋ยวโตขึ้นมันก็จะขาวนะคะ เดี๋ยวขอซูมไปดูใกล้ๆนั่นหน่อยนะคะ อืม ขอซูมไปดูหน่อยนะคะ ดูความน่ารักนะคะ อืม อืม แม่ก็ห่วงลูกน่ารักจริงๆเลยค่ะ ให้ความอบอุ่นกับลูกตลอด ลูกเป็ดสิบสองตัวน่ารักมาก วันนี้คงต้องขอลาไปด้วยลูกเป็ดเหลืองๆนะคะ แล้วดูเป็ดไก่ขาวๆ แล้วมาดูเป็ดน้อยเหลืองๆแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันต่อไปว่า เหลืองไปสักพักมันจะขาวเมื่อไหร่นะคะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ สวนเกษตรตั๊กแตนย่านยาวออกด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจะเป็ดน้อย